อุปสรรคดาวเรืองนะครับ หน้าฝนให้หน่อย มีอะไรบ้างครับฤดูนี้
อุปสรรคหน้าฝนตอนนี้ก็จะมี นี่เริ่มเป็นใบจุดสีม่วง
ดึงเชือกอีกรอบหนึ่ง นี่เชื้อราก็เริ่มเข้ามา
ใช่ มากับฝน
เรนนี่ก็ได้เปรียบเรื่องความใหญ่
ใช่ครับ
นะครับ ความใหญ่ แต่ถ้าความดกก็ต้องยกให้น้องโรโคดิฟโกนะ
ล็อกโคครับ
ครับ
ดกมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเสี่ยหมูนะครับ เราเคยเจอกัน เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
ใช่ ตอนนั้นเรียนจบม.6
เรียนจบม.6 ผันตัวออกมาทำเกษตรกรเลย
ครับ
ไม่เรียนต่อละ
ไม่เรียนต่อ
<laughs> นะครับ เพราะว่าชอบ การเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชอบทางเกษตร แล้วก็ที่บ้านเขาทำอยู่ด้วย
ทางบ้านก็
ใช่
ทำดาวเรืองอยู่แล้ว
ก็จะใช่ ตอนแรกจะไปเรียนเกษตรนี่แหละ พ่อบอกว่า
ครับ
ถ้าเรียนเกษตรก็มาทำเลยดีกว่ามั้ง
ลงมือเองเลย
ใช่
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ทำดาวเรืองมากี่ปีแล้วนะครับ
น่าจะ 4-5 ปีได้ครับ
4-5 ปีแล้วนะ ตั้งแต่เรียนจบมาปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
22ครับ
22 นะครับ โอ้โห อายุน้อยร้อยล้านเลยครับเนี่ย <laughs> วันนี้ตัดดาววันแรกเลยมีดแรกเลย
วันแรกใช่ครับ
นะครับ ทั้งหมดกี่ต้นครับ
45,000เฉพาะที่นี่ครับ
45,000 ต้น
45,000 ต้น
ครับ
40,000ที่นี่ อีก10,000ต้นอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อ มีแบ่งเป็น2ล็อกประมาณ 50,000 นะครับ
ใช่ครับ ครับ
50,000 วันนี้อยากให้เสี่ยหมูพูดถึง อุปสรรคดาวเรืองนะครับ หน้าฝนให้หน่อย มีอะไรบ้างครับฤดูนี้
อุปสรรคหน้าฝนตอนนี้ก็จะมีเชื้อราครับ
เชื้อรานะครับ
เชื้อรา
แน่นอนมากับความชื้นมากับฝนแน่นอน
มากับใช่
นี่นะครับ ก็ต้องอัดเชื้อราให้บ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เชื้อรา อันนี้ยังไม่เริ่มเป็น
มีทั้ง
แล้วก็มีนี่เห็นไหม
ยังนะ มีอะไรอีกครับ
ต้นลมอ่ะ
ต้น
<laughs> ขึงเชือกไว้ไอ้เนี่ยเราไม่ได้รัดกลาง
โอ้โห
ใช่ทำไม่ทันครับ
อ๋อ ต้องดึงรัด
ใช่รัดกลาง
เชือกระหว่างเส้นซ้ายกับเส้นขวาเนาะ
ใช่ครับ
รัดให้เข้ากัน นะครับ เมื่อคืนฝนตก
ฝนตกตอนแรกยังไม่เป็นเลย นี่เริ่มเป็น
<laughs> นี่ครับ อุปสรรคดาวเรืองหน้าฝนก็คือน้ำฝนนี่เอง
ใช่ครับ
นะครับ นอกจากทำให้ดาวเปียกแล้วยังให้เกิดเชื้อราด้วย
ใช่ครับ
เชื้อรามีตัวไหนบ้างครับที่เจอในหน้าฝน
เชื้อราเหรอ อืม
ดอกเน่าเจอไหม
ดอก
รอบนี้
เน่ามีอย่างนี้บ้างนิดๆหน่อย
ครับ แสดงแปลงนี้คุมยา
ๆครับ ฉีดบ่อย
ฉีดบ่อยหน่อย
ครับ
นะครับ ต้นทุนยาก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ หน้าฝน
แปลงนี้พ่นทุกกี่วันครับ
ต้นทุนเพิ่มเยอะ ถ้าแบบ มันเป็นโรคก็ต้อง2-3 วันครั้งครับแต่อันนี้มันไม่เป็นก็4-5 วันครั้งได้
อ๋อคือไม่เป็น
ครับ
4-5 วันก็ต้องฉีดแล้ว
ใช่ครับไม่เป็นเสียวันก็ต้องฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ฉีดปุ๋ย
ฉีดไปด้วยกันเลย
ใช่ครับ
ทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมนนะครับทั้งยาเชื้อรา
ใช่อันนี้ฉีดไปเมื่อวาน
ยาฆ่าแมลงด้วยไหมครับ
ยาฆ่าแมลงด้วยครับ
ใส่ไปด้วยกันเลยนะ
ใช่ใส่ด้วยกันหมดเลย
โอ้โห มีตัวไหนบ้างครับเพิ่งฉีดไป
ที่ฉีดไป เมื่อวานก็มีแมนโคเซป
ครับ
มีแมนโคเซปมี เอ็กซอนะหนอน
ครับครับ
ใช่แล้วก็ มีคุมไข่ลูเฟอร์
ครับคุมไข่หนอนด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนนะครับพวกของโซตัสพวกเนี้ยครับ
อ๋อก็คือทั่วไป
ใช่ เกอร์มาซูเปอร์เอ็นอะไรพวกเนี้ยครับ
ฮอร์โมนทั่วไป ครับ ยาหนอนก็ใช้เอ็กซอลเนาะ
ครับใช่เอ็กซอ
เอ็กซอลนี่ได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ทั้งหนอนในเพี้ยหนอนชอนใบก็ได้
อ๋อหนอนชอนใบก็ได้
ได้ครับ
แปลงนี้ก็มีหนอนชอนใบอยู่นะ
ใช่แต่ผมฉีดเอ็กซอไปก็ตายไปเยอะเหมือนกันเนี่ยนะเว้ย
ครับ
มันดำ
แต่ตัวเจ๋งๆนี่คือ ขาแถบเนาะ
คาแถบ
นี่ครับอ๋อตายแล้ว
ตายครับ
ก็คือสังเกตว่าตายไม่ตายก็คือน้องจะเปลี่ยนเป็นสีดำถ้าเป็นสี
ใช่ครับ ขาวๆอยู่
ทองทองน้ำตาลนี่ยังไม่ตาย
ใช่ใช่ ยังไม่ตาย ถ้าออกดำไอ้ดำๆไม่ไหม้อย่างนี้ตายแล้ว
<laughs> นะครับ ออกดำๆนี่คือเอาอยู่ละ
ครับ
นะครับ ต้นทุนยาก็เยอะหน่อยเยอะกว่าฤดูอื่นเนาะ
เยอะกว่าฤดู
สำหรับฤดูฝนนะครับ อีกอย่างก็คือ พอดาวเปียกก็ต้องเอาไปปั่น
ปั่นไปปั่นอยู่ที่บ้าน
วันนี้ต้องปั่นแน่นอน
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังตกนี่นะครับเนี่ย
ใช่ปล่อย
ตกเบาๆเลยฮะเนี่ยแต่ว่าเมื่อคืนลงมาหนักเลยนะ
ๆใช่เขาว่าแสะๆทั้งคืน
โอ้โห เสียดายครับเมื่อวานยังแห้งๆอยู่เลยฮะ
ใช่เมื่อวานยังแห้งอยู่เลย นี่มีหนอน
นึกว่าจะได้ตัดดาวแห้งแล้ว <laughs> วันนี้เสร็จไหมครับ
วันนี้น่าจะเสร็จ
ครับทีมงานกี่คนครับวันนี้
13ครับ
13 คน
ใช่
กับดาว 50,000 ต้นนะ
ใช่
โห นี่โหน้ำ <laughs> อย่างเยอะเลย
ใช่น้ำเยอะมาก
นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องปั่นกันเนาะ
ใช่
นะครับเดี๋ยวไปเข้าเครื่องปั่นอีกที
เยอะ
50,000 ต้นเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
02 02หมดเลยนะครับ
บรอกโคเรนี่ 02ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ทั้งหมดเลย
อายุประมาณกี่วันครับตั้งแต่วันปลูกจนถึงวันตัด
45 วัน48 วันนะประมาณนี้
45-48 วันเนาะ
ครับ
อย่างนี้นะครับ รวดเร็วทันใจสำหรับสายพันธุ์นี้
ใช่ สายพันธุ์นี้
ไม่ถึง50 วันนะครับก็ประมาณ 45-50 วันอยู่ประมาณนี้
ใช่ ใช่ใกล้ๆเคียงกับนายุ้ยแหละ
นะครับ ครับของเจ๊ยุ้ย49
ครับ
วัน
ใช่
<laughs> นะครับ
โตทันนายุ้ยเฉยเลย
<laughs> ตัดไล่กันวันเดียว
ใช่
นี่ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ระบบน้ำใช้แบบไหนครับแปลงนี้
น้ำหยดครับ
ใช้ระบบน้ำหยดนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
สายรู10 เซน
ท่อ2 นิ้วเนาะ
ใช่2 นิ้วเมนใหญ่3 นิ้ว
เมนใหญ่3 นิ้วดึงมาไกลไหมครับ
น่าจะมี300 เมตรได้300-400 เมตร
300 เมตรเลยจากแหล่งน้ำ
ใช่
นะครับ นี่โอ้โหโซนนี้
ลองนี้สวย ล้มหมดเลย
เป็นปลูกแบบแถวเดี่ยวนะครับ
ใช่นี่
อารมณ์เหมือนปลูกแบบแถวคู่เลย
ล้มหมดเลย
ทรงพุ่มสวยมาก โอ้โห นี่นะครับพอโดนฝนน้องก็จะ
ล้ม
<laughs> นี่
นี่
ลงมาแบบนี้เลย
ใช่
นะครับอุปสรรคดาวหน้าฝนนี่ก็มีเยอะมาก ต้องมาดึงเชือกอีกรอบนึงเนาะ
ใช่ครับต้องมาดึงเชือกอีกรอบหนึ่ง นี่เริ่มเป็นใบจุดสีม่วง
ดึงเชือกอีกรอบนึง นี่เชื้อราก็เริ่มเข้ามา
ใช่มากับฝน แต่เสร็จฉีดอีกพรุ่งนี้
ถ้าฝนตกแบบนี้ก็ยังฉีดได้ไหมครับ
ได้ครับเพราะฝนตกปล่อยๆเบาๆอย่างนี้ฉีดได้อยู่นะ
อ๋อถ้าไม่หนักมากแล้วก็อัดเลย
ใช่ แล้วใส่ยาจับใบไง
วันนี้ ตัดเสร็จก็อัดเลยไหมครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะวันนี้ไม่ทันนะ
ใช่ วันนี้ไม่ทันงานยุ่ง
กว่าจะเอาไปปั่นพักคัดแพ็ค
ใช่ วันนี้3-4 ทุ่มได้ออกจากบ้าน
<laughs> น่าจะเสร็จประมาณกี่โมงฮะ
<laughs> น่าจะมี2 ทุ่มนะผมว่า
ครับ
2 ทุ่มได้ออกจากบ้าน
ไปส่งเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แปลงนี้ส่งที่
แผงเฮเบ้ครับปากคลองตลาด
ปากคลองตลาดนะ หมูไปเองเลย
ใช่ครับไปเองทุกร้อบ
โอโห วิ่งเองเลย นี่แทบจะเรียกว่าทำทุกขั้นตอนแล้วตอนนี้
ใช่
<laughs> เป็นเจ้าของธุรกิจนะ
ใช่
แต่ว่าทำทุกขั้นตอน
ทำทุกขั้นตอน ใหญ่
<laughs> นะครับปลูกรุ่นหนึ่งก็ประมาณ 4-5 หมื่นต้นใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต่ำกว่า30,000ประมาณนั้น
อ๋อก็คือถ้าต่ำกว่านี้มันจะไม่พอวิ่ง
ใช่ครับไม่พอวิ่ง
นะครับ 30,000 ต้นขึ้นไป
ใช่ครับ
แต่ว่าฤดูฝนนี่ก็จะลดปริมาณลงหน่อย
ปกติถ้าฝนช่วงแล้งอาจจะทำเยอะ
ครับ
ใช่อันนี้ฝนนี่พ่อกระทุ้งทำมาเป็น50,000ต้น
ครับ
กะว่า ฝนฝนดีบางทีมันไอช่วงนี้ไอหน้านี้มันแรงเนาะ
ครับ
เขาไม่ค่อยมีฝนกันแต่ฝนมาจากไหนก็ไม่รู้ให้เพียบไปหมดเลยคราวนี้
<laughs> มีพายุเข้า นะครับช่วงนี้พายุเข้านะครับ
ใช่ตอนแรกว่าฝนไม่ค่อยดีก็เลยทำ
ดอกก็โอเคนะหมูนะนี่
ได้ครับ ใหญ่อยู่
ใหญ่ๆครับไซส์นี่ได้อยู่ครับ9-10 เซนนะครับ เรนนี่ก็ได้เปรียบเรื่องความใหญ่
ใช่ครับ
นะครับความใหญ่ แต่ถ้าความดกก็ต้องยกให้น้องโรโคดิฟโกนะ
ล็อกโคครับ
ครับ
ดกมาก
ฤดูต่อไปหน้าหนาวนี่ก็ต้องลงน้องโรโคดิฟโกเนาะ
ใช่ครับหนาวต้องล็อกโค
เพราะว่าดาวเรืองหน้าหนาวราคาจะไม่ค่อยแพง
ใช่
ทำง่าย
ใช่หน้าหนาวไม่ค่อยแพง
ครับ อาศัย
จะแพงหน้าฝนกับหน้าแล้ง
หน้านี้แหละทำยาก
หน้า <laughs> จำยาก
แล้วก็หน้าร้อนมีนาเมษา
ใช่ ใช่
นะครับ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยอาศัยดกนะ
จะใส่ดก
อาศัยเรื่องปริมาณนะครับปริมาณดอกเยอะ
ใช่ แล้วหน้าหนาวน้องไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะไม่สูงขนาดนี้
ครับ อันนี้ก็ถือว่าสูงใช้ได้นะครับ
ได้
ไม่สูงมากเกินไป
ใช่
ต้องใส่เชือกอีกชั้นหนึ่งไหมครับแปลงนี้
อันนี้น่าจะรัดกลางก่อนรัดกลางอย่างนี้
ครับ
บีบเข้ามา
บีบก็คือเชือกสองเส้น
ใช่นี่
นี่
อย่างนี้บีบเข้ามา
บีบเข้าอย่างนี้เลย
อย่างนี้
ล็อกให้น้อง
บีบ ใช่
พยุงต้นอีกหน่อยนึง
ใช่แล้วก็เก็บกิ่งเข้า
ครับไม่งั้น
กิ่งที่ยื่นๆหักๆอย่างเงี้ยเก็บเข้า
น้องจะโน้มหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับไม่งั้นน้องจะโน้มแบบนี้นะครับ นี่อุปสรรคดาวหน้าฝนโอ้โห สงสัยอีกอย่างหนึ่งครับนี่หญ้าในร่องนี่ทำยังไงครับจัดการ
เครื่องตัดหญ้า
อ๋อนี่ครับ
ใช่เครื่องตัดหญ้า
นี่ร่องรอยการตัดหญ้านะครับ แปลงนี้เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
ค่อยๆไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ตัดไปกี่รอบแล้วครับ
อันนี้เพิ่งตัดไปได้รอบเดียวแล้วก็ตอนแรกที่ว่ายังเป็นแบบต้นเล็กๆอยู่ก็ใช้คนถอนโคนร่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เราใช้รถตีดินด้วยมันก็เลยหายไปเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือใช้รถตีดิน
ใช่ครับ
นะครับรถตีดินก็คือ ตีกบโคนเนาะ
ใช่ครับตีกบโคนซ้ายขวา
ตีกบโคนนะครับทุกคนนี่แบบนี้
กบปุ๋ยไปด้วยยังมีเม็ดปุ๋ยอยู่เลย
คือตอนปลูกแรกๆเนี่ยน้องจะไม่เป็นร่องแบบนี้
เป็นครับเขายกร่องแล้วแต่ว่ายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ร่องยังเป็นร่องเล็กๆขนาดนี้
อ๋อทำร่องเล็กๆไว้ให้
ใช่ครับ
แล้วพอ หลังปลูกเราก็มาตีดินขึ้น
ใช่ ตีดินขึ้น
นะครับร่องก็จะสูงขึ้น แบบนี้แล้วก็การตีดินเนี่ยมันจะเป็นการกำจัดวัชพืชไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วพอต้น สูงขนาดนี้แล้วเราไม่ได้ตีดินแล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้า
ใช่ครับใช้เครื่องตัดหญ้า
นะครับถ้ายาฆ่าหญ้าเนี่ยมันจะมีผลไหมครับ
น่าผมว่าน่าจะมีผลเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็อยู่ในดินเนาะเราถ้าเราฉีดอะ
กับดาวเรืองไหม ครับ
เวลามันไหลไปกับน้ำอะไรพวกเนี้ยไม่รู้ว่าต้นพืชจะดูดไปใช้บ้างเปล่าก็ไม่รู้
เลยไม่กล้าใช้กันเลยนะฮะ
ใช่
ส่วนใหญ่ดาวเรืองก็ไม่นิยมใช้ยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้ากันเนาะ
ก็เลยไม่กล้าใช้ ใช่ถ้าคลุมผ้ากล้าใช้อยู่
อ๋อ
ใช่
ใช่แปลงนี้ปีที่แล้ว คุมพลาสติกนะ
ใช่
ใช้พลาสติกคุมแปลงนะครับ
ใช่
ตอนนี้ไม่คุมละ
ทีนี้ ใช่พลาสติกคลุมแปลงมันก็เพิ่มต้นทุนเราด้วยแล้วก็
ครับ
ลำบากตอนเอาออก
อ๋อต้องมารื้อ
ใช่ใช่ต้องมารื้อ ลำบากตอนเอาออก
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกเราไถกลบเลยก็จะเป็นเศษผ้าอยู่ข้างใต้พวกนี้ใช่
เป็นเศษพลาสติก
บางทีเราปลูกต้นใหม่ไปไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นดินหรือเป็นเศษผ้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่โต
ครับ
ครับ
ก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้นะ
ครับ
รอบนี้
ใช่
แล้วก็มีหลักนี่หลักก็จะปักแบบสลับนะครับ
ครับสลับ
สลับหลักนะฮะไม่ได้ปัก
คนละคู่
หลักคู่นะครับนี่
ใช่
ปักแต่ข้างนี้ข้างนี้ไม่ปักแล้วก็
ใช่ไปข้างนู้น
หลักต่อไปก็ไปอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เชือกดึงเอา
ใช่ครับใช้เชือกขาวดึงเอา
นะครับใช้เชือกดึง แต่แปลงนี้ยังไม่ได้ดึง
เนี่ย
<laughs> น้องก็เลยล้มหน่อย
ใช่ครับล้มหน่อย
นะครับเดี๋ยวต้องมาดึงใช่ไหมครับเสร็จจากการตัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับพรุ่งนี้ต้องมาดึงแล้วก็ให้ฉีดยาด้วย
โอ้โห นี่เปียกเปียกเลยครับวันนี้รับประกันความเปียกเลย
เปียก
<laughs> อันนี้ก็ได้หมดเลยใช่ไหมครับวันนี้ตัดหมดเลย
ได้หมดครับ นี่ก็ได้นี่ก็ได้
โอ้ไซส์สวยๆเลยครับ
นี่ก็น่าจะเป็นเบอร์โอนะ
ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้เลย
อ๋อของเรายังไม่เคยส่งไปนะ
ใช่ไปลุ้นเอาในตลาด
วันนี้วันแรกนะ วันนี้มีลุ้นนะครับ
<laughs> ไปลุ้นเอา
ไปลุ้นเอา
ใช่
<laughs> นะครับราคาดาวเรืองก็ ยิ่งกว่าตลาดหุ้นอีกนะเขาบอก
<laughs> ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็เหมือน ผลผลิตการเกษตรอื่นๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่เราก็ไม่สามารถกำหนดราคาได้ ต้องดูที่ตลาดด้วยนะครับ
ใช่
ช่วงนี้ก็น่าจะฝนแบบนี้ น่าจะได้อยู่นะบาทกว่าอยู่
น่าจะพอได้อยู่นะใช่
นะครับ บาทกว่าได้อยู่ครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้
อันนี้ล้มไหมนู่นล้ม
นี่โอ้โหล้มแล้ว
<laughs>
<laughs> เมื่อวานเย็นมาดูนี่ยังต้นยังตั้งสวยอยู่เลย
ใช่ หนักดอกแล้วก็พาต้นเอ็นอย่างเงี้ยล้มหักหมด
นะครับ นี่ ใครที่จะทำดาวหน้าฝนนะครับ เรื่องหลักเรื่องค้าง สำคัญมากเนาะ
สำคัญมากต้องปักให้ทัน
ต้องให้ทันเลยนะครับไม่งั้นถ้าเจอฝนช่วงดอกแบบนี้นะ
ครับ พอเริ่มเด็ดยอดแล้วเนาะจะโตไวมาก
นี่ครับพอดาวโดนฝนน้องจะหนักนะครับ
ใช่
น้องจะมีน้ำหนักมันก็จะเริ่มเอ็นนะครับ
ใช่
แต่ถ้ายังไม่บานเนี่ยฝนตกโอเคก็อาจจะไม่ค่อยล้มเท่าไหร่
ใช่ครับ ถ้ายังไม่บานมากถ้ายังเป็นอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้อยู่ก็ยังไม่เป็นไรครับ
ครับ แต่พอบานแล้วต้องรีบจัดการให้เสร็จเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ล่องยาวเลยไม่มีไอ้นี่ให้คนงานเลย
ยาวไปโน่น
ใช่ทำยาวไปนู่นเลย แบกออกสองฝั่ง
โอ้โหก็ต้องมีทีมงานแบกออกด้วย
ใช่มีทีมงานแต่ว่าวันนี้ทีมงาน อีก คนเขาไม่มาผู้ชาย
อ๋อ
อันนี้ก็เลยมีหญิงแกร่งอยู่ที่ว่า <laughs> ไล่
วันนี้เจ้าของก็เลยต้องลุยเองด้วย
ครับลุยเองด้วย
นะครับโอ้โห
นี่ใหญ่
สีสวยเลย
นี่
นะครับ โคเรนี่02นะ
ครับ
จริงๆสายพันธุ์นี้ปลูกได้ทั้งปี
ปลูกได้ทั้งปีใช่
นะครับปลูกได้ทั้งปี แต่หน้าฝนนี่ก็ต้องเบอร์นี้เลยนะครับ นี่โอ้โห มีไซส์10 เซนให้เห็นนะครับแปลงนี้ วันนี้กะเสร็จกี่โมงครับตัด
ตัดเสร็จน่าจะมีประมาณบ่าย 3ครับ
บ่าย 3แล้วมีทีมงานคัดที่บ้านรอไหมครับตอนนี้
มีเขาปั่นดาวอยู่
ปั่นดาวแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อน
ใช่ครับ ปั่นดาวแล้วก็เอาพัดลมเป่าอะไรพวกนี้
ครับ
อยู่ที่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการปั่นเนาะ
ได้ครับ
ที่บ้านนะครับ